สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่สำนักสงฆ์เขาพระครูนะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้ขึ้นมาบนนี้ นะหลังจากที่ เราได้ยินเสียงร่ำลือว่าวัดนี้ สวยงามมากๆเลย นี่เห็นวิวเมืองศรีราชาด้วย อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ นี่วิวศรีราชา ยังสวย โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะฮะวิวศรีราชาก็จะเห็นว่าวันนี้ผมตัดสินใจไม่ลงนะฮะเพราะว่าน้ำมันลดเห็นไหมน้ำมันลดเยอะมากเลยนะ ก็มาดูวิวแล้วกัน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า โอ้ วัดนี้สวยมากๆเลย เป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้มา ตื่นตาตื่นใจมากๆมีพญานาคด้วย โอ้ โอ้สามารถขึ้นด้านบนได้นะครับเดี๋ยวผมขอ ใส่รองเท้านี้ขึ้นด้านบน ดู ว่าจะเป็นยังไง เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มา เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศความสวยงามของที่นี่แล้วกัน นะเผื่อใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมนะครับ โอ้โห อลังการงานสร้างมากๆ โห ไม่น่าเชื่อมีวิวสวยขนาดนี้อยู่ที่ศรีราชา ในเมืองศรีราชานะครับ แล้วก็นั่นก็คือเกาะลอย เนาะ เกาะลอย เดี๋ยวเราไปดูเกาะลอยกันใกล้ๆดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเกาะลอยกันนะครับ ด้านหน้าของผมนะครับก็คือเกาะลอยครับแต่ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการปิดใช้พื้นที่ครับยกเว้นคนที่จะไปเกาะสีชัง คนที่จะไปเกาะสีชังก็ขึ้นเรือได้ตรงนี้นะครับผมเคยไปแล้วครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นะตอนนี้ก็ปิดเกาะครับ อยู่ในช่วงของการระบาดของโควิด ก็จะเห็นว่านี่คือสภาพศรีราชานะครับ ก็เงียบเหงาไปเยอะเลยนะฮะ เพราะปกติเนี่ยคนเยอะมากนะแล้วก็รถก็ติดด้วย นะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะเพราะว่าโรงเรียนก็หยุด นะครับ โอเคคงจะไม่สามารถโชว์อะไรได้มากครับ ก็ได้ประมาณเท่านี้แหละนะเพราะว่าเขาไม่ให้ขับรถเข้าไปนะผมก็ ผมก็ไม่เข้านะ อะไรที่เขาห้ามเราก็อย่าไป ละเมิด เพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเนาะ ก็ทำได้เท่าที่ทำได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนครับมีหอนาฬิกาอยู่ นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะครับ ก็ยังปิดอยู่นะแต่ว่าน่าจะเสร็จแล้ว นะเห็นว่าเขาจะให้เล่นสเก็ตด้วยนะครับตรงนี้แต่ว่ายังไม่ได้เปิด ก็รอ เมื่อไหร่ที่เปิดแล้วเราก็จะมาเจอกันนะมีด้วยลานสเก็ต เสร็จแล้วล่ะ ก็คงจะต้องรอให้โควิดซาลงก่อนเนาะ นะศรีราชาสวยมากเลยนะ แต่ว่าผมเลือกไปอยู่บางแสนนะครับผมไม่ได้เลือกอยู่ในศรีราชา โอเคแล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปฮะว่าจะเป็นอย่างไรสัปดาห์หน้าจะลงทะเลได้หรือเปล่านะวันนี้น้ำมันน้อยไปหน่อยนะผมเลยไม่ลง โอเคบ๊ายบาย